มือถือราคา 3,999 บาท คุณคาดหวังอะไร เอาตรงๆนะครับ ผมไม่ได้คาดหวังอะไรเป็นพิเศษจากมือถือราคานี้ และนั่นมันทำให้มือถือเครื่องนี้เกินคาดมากๆ ในปี 2022 เนี่ย มือถือราคาแพงขึ้นด้วยปัจจัยต่างๆนะครับ แต่ Samsung Galaxy A04 เนี่ยทำออกมาน่าสนใจมากๆเลย จุดเด่นหลักๆของรุ่นนี้เนี่ยมีอยู่ 2 อย่างครับ อย่างแรกคือแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ซึ่งมันใหญ่มากๆ พอๆกับ power bank เลยนะ ถัดมาคือเรื่องของกล้องที่ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล สิ่งแรกที่ทำให้ผมประทับใจใน Galaxy A04 นะครับ คืองานประกอบ อย่างปุ่มด้านข้างเนี่ย ถ้าเป็นมือถือราคา 4-5,000 ทั่วๆไปเนี่ย ก็จะหลวมไปเลย หรือไม่ก็แข็งไปเลย แต่ Galaxy A04 เนี่ยทำปุ่มมาได้แน่นแล้วก็นุ่มมากๆ แล้วถัดมาที่ผมชอบเลยคือ ถ้าคุณลองไปลูบตัวเครื่องนะ จะพบว่ามันไม่มีอะไรที่มันบาดมือหรือว่าทำให้ระคายมือเลย คือเขาลบขอบทุกด้านจริงๆ หน้าจอขนาด 6.5 นิ้วก็ถือว่าใหญ่กำลังดีนะครับ แล้วก็ความละเอียดอยู่ที่ HD+ แต่ว่าอย่าดูแค่สเปคอย่างเดียวครับ ผมอยากให้ลองไปดูเครื่องจริง เพราะว่าหน้าจอของเขาในการใช้งานจริงอ่ะมันสวยมาก ไม่รู้ว่าเป็นเพราะภายในที่เขาใช้ หรือว่าวิธีการจูนสี หรือว่าอะไรก็ไม่รู้แหละ แต่ว่าพอมันออกมามันดูดี มันทำให้เราลืมไปเลยว่าหน้าจอเนี้ยมันแค่ HD+ นะ ในการใช้งานจริง ถ้าเราเอาไปดูรูปหรือว่าดูหนังโดยไม่จับผิด ก็ต้องบอกว่ามันเป็นหน้าจอที่ดูแล้วไม่ขัดใจครับ ดีเลยในราคานี้นะ Galaxy A04 เขาให้แอป FM Radio มาด้วยนะ ซึ่งอย่าเพิ่งหัวเราะไป เพราะว่าเราอาจไม่ใช้ แต่จะบอกว่าคนที่ยังฟังวิทยุ FM มีอีกเยอะมากๆนะครับ เขาเลยให้มาด้วย ซึ่งการใช้วิทยุ FM แน่นอนละต้องเสียบหูฟังได้ ดังนั้นรุ่นนี้ก็เลยมีช่องพอร์ตแยกนะครับ เป็นแบบ Type C อันนึง ช่องเสียบหูฟังอันนึง รุ่นนี้เป็นลำโพงเดี่ยวนะครับ อยู่ข้างล่างตัวเครื่อง ซึ่งคุณภาพแล้วก็ความดังอ่ะ ผมถือว่ามันสอบผ่านดีเลยล่ะ ในแง่ของประสิทธิภาพความเร็วนะครับ รุ่นนี้ใช้ชิปเป็นของ MediaTek P35 พวกแอปพื้นฐานอย่างพวก Line Facebook Instagram เช็คเมล TikTok อะไรพวกเนี้ยไม่มีปัญหาเลยนะครับ แต่ถ้าคุณซื้อมาแล้วมันความเร็วไม่ได้ลื่นไหลปุ๊บป้าทันใจเนี่ย อย่าเพิ่งตกใจครับ เป็นธรรมดาเลยมือถือเนี่ย เวลาซื้อมาวันแรกเขาจะมีการโหลดนั่นนี่ Optimize หลังบ้านจัดแจงอะไรให้มันเข้าที่ก่อน มันถึงจะเริ่มใช้งานได้อย่างลื่นไหลนะ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ที่ให้มาเนี่ย เอาง่ายๆมันก็เทียบเท่า power bank ย่อมๆแล้วนะ ดังนั้นมันสามารถใช้งานได้สบายๆเลยล่ะ ส่วนการชาร์จเป็นแบบ 15 วัตต์ ซึ่งผมแนะนำว่าชาร์จตอนนอน ตื่นมาเนี่ยคุณใช้ได้ทั้งวันเลยล่ะ ถ้าเกิดคุณไม่ใช่คนที่แบบใช้โหดอะไรจนมัน extreme มากมายนะครับ มันอยู่ได้ทั้งวันจริงๆ ส่วนของกล้องหลังเนี่ยเขาจะมีมาให้ 2 ตัวครับ เป็นความละเอียด 50 ล้านตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งเป็นกล้อง depth วัดความลึกนะ เพื่อให้มันตัดขอบได้เนียนมากขึ้น ส่วนกล้องหน้าเนี่ยจะเป็นความละเอียด 5 ล้านพิกเซล ด้วยราคา 3,999 บาทเนี่ย ผมบอกตรงเลยว่ากล้องมันทำได้เกินคาดมากๆครับ เพราะว่า มือถือราคานี้ส่วนใหญ่เนี่ย มันจะทำได้ดีในที่ outdoor แต่ในที่ indoor ในสภาพแสงในห้องเนี่ย มันมักจะไม่ค่อยรอด แต่รุ่นเนี้ยถือว่าจัดการได้ดีเลย แล้วก็การถ่ายอาหารเหมือนกัน อย่างหลายๆรุ่นที่อยู่ในช่วงราคานี้เนี่ย พอมันเจอแสงสีเหลืองเนี่ยของร้านอาหารมันไปเลยเละเทะเลย อันเนี้ยยังถือว่าเอาอยู่ ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ ก็ประทับใจครับ จริงๆ รุ่นนี้เนี่ยเขาเน้นเรื่องการถ่ายภาพบุคคลเหมือนกันนะครับ ผมลองถ่ายเซลฟี่ในห้องกับสภาพแสงหลอดไฟทั่วไปที่ใช้งานในห้องนั่นแหละครับ แล้วก็เป็นแสงจากหน้าต่างด้วย ภาพที่ออกมาถือว่าโอเคเลย ผมอยากให้ดูรูปอาหารอันนี้ครับ อันนี้ผมไม่ได้ใช้แสงช่วยนะ กุ้งที่อยู่บนน้ำแข็งเป็น on ice นะครับ แล้วก็เป็นไฟสีเหลืองข้างบน นี่คือภาพที่ออกมาโดยที่ว่าไม่ได้ปรุงแต่งเพิ่มเติม ไม่ได้เอาสาดไฟเพิ่มอะไรทั้งสิ้นนะครับ ทำได้ดีมาก ประทับใจมาก แซลมอนเนี่ย ถ้าเจอแสงไฟสีเหลืองส่วนใหญ่ มือถือถูกไม่รอดเลย อันเนี้ยยังได้ detail ได้ texture แล้วก็ไม่อมเหลืองเกินไปนะยังถือว่าออกมาสวยเลยล่ะ หรืออย่างรูปก๋วยเตี๋ยวอันเนี้ยผมใช้แสงแฟลชจากมือถืออีกเครื่องช่วยส่องลงไป ต้องบอกเลยว่าการถ่ายปลากัดเนี่ยไม่ง่ายนะครับ เพราะว่าปลาเนี่ยมีการเคลื่อนไหวตลอดถูกไหมแล้วแสงจะยิงเข้าไปก็ไม่ได้เพราะว่าแสงมันจะสะท้อนกับกระจก ดังนั้นแสงที่มีมันจะเป็นแสงข้างบนอย่างเดียว มันเห็นความพลิ้วไหวของตัวครีบปลา โดยที่เก็บรายละเอียดปลาได้อย่างครบถ้วน ซึ่งมันดีมากๆในมือถือราคา 3,999 บาท ส่วนงานวิดีโอถ่ายได้ที่ Full HD 30 เฟรม per sec ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง ซึ่ง ความละเอียดมันโอเค แต่เรื่องการสั่นด้วยราคาครับ มันก็คงไม่ได้มีการสั่นที่มันเทพอะไรมากมาย ดังนั้นในการใช้งานจริงแนะนำว่าให้วางตั้งกับโต๊ะ หรือว่าใส่ขาตั้งจะดีกว่า จะเอาไปไลฟ์ก็ได้ หรือว่าจะถ่ายวิดีโอก็ได้ มือถือเครื่องนี้เหมาะกับใคร ผมมองอยู่ 4 กลุ่มครับ กลุ่มแรกก็คืออาชีพบางอาชีพเนี่ยเขาไม่สามารถชาร์จมือถือระหว่างวันได้ ดังนั้นเขาต้องการมือถือที่แบตอึดมากๆ รุ่นนี้ตอบโจทย์ในราคาที่ไม่สูงด้วยนะ ถัดมาคือผู้ใหญ่ ที่ต้องการหน้าจอที่ใหญ่ในราคาประหยัดเพราะเขาไม่ได้เล่นอะไรเยอะอยู่แล้ว เขาแค่ต้องการไว้ วิดีโอคอลหาลูกหลาน อยากเห็นหน้าจอใหญ่ที่มันดูง่ายๆ อันนี้ก็ตอบโจทย์ ถัดมาคือเด็ก คำว่าเด็กของผมเนี่ยคือเด็กประถม เด็กมัธยม ที่ไม่อยากใช้จ่ายเกินตัว ใช้มือถือที่มันเพียงพอการใช้งานทั่วไป สามารถสื่อสารได้ใช้ Line ใช้ Facebook TikTok สื่อสารกับเพื่อนได้อะไรอย่างเงี้ย ดูหนังฟังเพลงได้ อันเนี้ยก็ตอบโจทย์ สุดท้ายเลยคือคนที่ต้องการมือถือสำรอง ซึ่งแน่นอนแหละว่าเครื่องหลักคุณอาจจะเป็น flagship ที่ใช้งานได้เต็มที่ แต่แบตเตอรี่อาจจะอยู่ได้ไม่ถึงวันนะ ก็มีเครื่องสำรองไว้ที่การันตีว่า คุณสามารถใช้งานได้ทั้งวันอย่างแน่นอน ไว้ใช้ควบคู่กัน และนี่ก็คือทั้งหมดของ Samsung Galaxy A04 เหมือนเดิมครับ สงสัยเรื่องไหนอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะ จะพยายามหาคำตอบมาให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย